ขออนุญาตพูดถึงเรื่องของการลงนาหน้าทองหน่อยนะคะ มีประเด็นให้พูดถึงทุกวันสรรหาจะทำกันจริงๆนะคะ กล่าวแบบนี้ก่อนว่าการลงนาหน้าทองเนี่ยเป็นศาสตร์นะคะที่มีมานานมาก เพื่อเสริมสร้างความเป็นสิริมงคล โดยเฉพาะใครที่เป็นสายนาฏศิลป์สายรำสายการแสดงทั้งหมดทั้งมวลที่จะต้องอาศัยคนมีเมตตา เขาก็จะมีครูบาอาจารย์ ที่จะเหมือนแบบให้พรนะคะ เปรียบเช่นการให้พรของครูบาอาจารย์ของเรา ให้พรเราเกิดณเมตตามหานิยมเป็นพร แล้วก็จะแบบจิ้มที่หน้าผากเป็นพร จิ้มที่ลิ้นที่ปากอะไรเงี้ย ให้วาจาแบบร้องเพลงไพเราะสนอหูหรือที่เป็นที่รักที่เมตตา มันมาจากสายการแสดง สายนาฏศิลป์ สายรำ สายแบบสายที่เป็นสายบรมครูทั้งหลายอะค่ะ สายพ่อปู่ฤาษีต่างๆนะคะ ซึ่งบทสวดต่างๆนะคะ ก็คือจะเป็นบทสวดที่ให้พรเกี่ยวกับให้แบบพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ให้องค์ทวยเทพเทวดาให้ทุกอย่างมาให้พรเรา ให้องค์เทวดาทุกให้คนให้เทวดามาให้พรเราอะค่ะ นึกออกไหมคะ คือเป็นบทสวดของความเป็นมงคล เพราะฉะนั้น มันสืบมันมีเหตุผลมาจากสิ่งนี้ค่ะ คือทุกอย่างเป็นมงคลหมด เพื่อให้เกิดความรักความเมตตาอะไรแบบนี้ นึกออกไหมคะ แล้วเสร็จแล้ว ของเดิมเนี่ยเขามีมาเพื่อสิ่งนี้และเป็นมงคล คำเปรียบดังคำอวยคำให้พรของครูบาอาจารย์ ซึ่งคนที่จะมาลงหน้าทองของเราให้เราได้ จะต้องเป็นคนที่เรานับถือเป็นครูบาอาจารย์ของเรา แล้วเขามาให้พรเรา นึกออกไหมคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ยุคนี้ไม่รู้มันเปลี่ยนไปยังไง มันเปลี่ยนไปแบบไหนก็ไม่รู้นะคะ คือจนมาถึงขั้นล่าสุดที่เป็นณรูทองณดากทองณแท่งทองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งอันนี้ ต้องโดยฐานะคนที่มีครูบาอาจารย์ แล้วก็คนในฐานะคนที่เป็นนาฏศิลป์นะคะ ก็คือนับถือบรมครูมาแบบพ่อปู่ฤาษีมาเนี่ย ก็ต้องบอกว่าอันนี้เกินไปจริงๆ แล้วก็ทำให้ เขาเรียกอะไรอ่ะ มันคือความวิปลาสอะค่ะ มันคือความเชื่อความงมงายวิปลาสที่มันผิดแผกออกมา ที่มันแบบ มันผิดแผกออกมามากๆอะค่ะ ซึ่งมันทำให้สิ่งที่เป็นมงคลนะคะ มันสร้างความ ติฉินนินทา แล้วมันก็สร้างความทำให้ครูบาอาจารย์ทำให้พิธีเนี้ย มันดูไม่ศักดิ์สิทธิ์ต่อสายตาคนทั่วไปอะค่ะ ซึ่งต้องบอกนะคะว่า อันนี้มันเกินไป แล้วก็ อันนี้ดิฉันไม่เห็นด้วยนะคะ ไม่เห็นด้วย โดยเฉพาะใครที่เป็นคนทำอยู่ตอนนี้นะคะ กลับมาเข้ารีตเข้าประเพณีอย่าทำลายประเพณีอันดีงาม พิธีกรรมอันดีงาม อันศักดิ์สิทธิ์ ของคนที่เขามีครูบาอาจารย์ที่เขานับถือสืบทอดกันมากี่ร้อยกี่พันปีไม่รู้อะค่ะทุกคน อย่าทำร้าย อย่าเอาพิธีกรรมมาหากินแบบนี้ อย่าทำร้ายพิธีกรรมอันดีงามเหล่านี้ของพวกเราเลย วิงวอน